พอได้แล้วเนาะ
ค่ะนี่มันก็ยังเขียวเยอะอยู่ไงคะมันก็แบบว่ายังสุกไม่เต็มที่มันไงปีที่แล้วที่พี่มามันเหลืองกว่านี้
อืม
ต้นแล้วอย่างเงี้ย น้ำปูนั่นน่ะเจี๊ยบก็บอกมาหลายรอบแล้วจนสวยทุกข้อ
มันเริ่มแบบ
เดี๋ยวค่อยดูถ้าเหลือ
นั่นไงมันมีหลาย หลายรุ่นเลย
จะรู้ไหมไม่ใช่ดิบอกบอกอยากอยากบินขึ้น
อ่าเห็นไหมได้ยิน
กรอบอร่อยมากเลยค่ะ
เริ่ม
ไร่หอมแผ่นดิน อินทผลัมหนองพิกุลเฮ้
ข้างบนหลังคาข้างหลังบ้านเลยแบบเนี้ย
ให้กินคนละลูก
ให้กิน
ให้มาชิมไม่ได้ส้มต
เอาเลย
เอาเลยนะ
หยดในนั้นนี่
อร่อย อร่อยจะอร่อยกว่าส้มตำปกติหน่อยหนึ่ง
เพราะอันนี้
มันมีความหวานของอินทผลัม
ตำไปบ่นไปค่ะ พูดไม่หยุด พริกมาไกลเป็นหมื่นลี้เลยนะคะ
ใส่แล้วก็ต
มะนาวส่งตรงมาจากทิเบตเลยค่ะ อินทผลัม
จากไร่หอมแผ่นดินอินทผลัมตำบลหนองพิกุลอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
คนตามคัดเลือกมาจาก
สาวสวยตำบลหนองพิกุลไร่หอมแผ่นดินเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ